หากจะให้หลายๆคนยกตัวอย่างผลของพืช ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญอย่างหนึ่งของพืชดอก เกือบทุกคนคงนึกถึงผลไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะในเมืองไทยเรานั้น มีผลไม้ให้เลือกรับประทานมากมาย หมุนเวียนตลอดทั้งปี นอกจากผลของพืชที่คุ้นเคยเหล่านี้แล้ว ยังมีผลของพืชอีกหลายชนิดที่มีรูปร่างลักษณะแปลกตา ซึ่งเราอาจไม่คุ้นตานัก หรือผลของพืชหลายชนิดที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่มักเข้าใจว่าเป็นเมล็ด จนเรียกกันติดปากว่าเป็นเมล็ด เช่น เมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดข้าวโพด หรือเมล็ดทานตะวัน ไม่ว่าผลของพืชแต่ละชนิดจะมีความหลากหลายของรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันเพียงใดก็ตาม แต่โดยทั่วไปแล้ว ล้วนมีกระบวนการเกิดของผลเช่นเดียวกัน โดยเริ่มจากกระบวนการถ่ายเรณู หรือ pollination เมื่อเรณูตกลงบนยอดเกสรเพศเมียแล้ว จะเกิดกระบวนการงอกของเรณู จนเข้าสู่กระบวนการปฏิสนธิ ซึ่งในพืชดอกจะเกิดขึ้นสองครั้ง เรียกว่าการปฏิสนธิคู่ หรือ double fertilization ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในถุง เอมบริโอ หรือ embryo sac ในออวุล โดยสเปิร์มนิวเคลียสหนึ่งจะเข้าผสมกับ egg เกิดเป็นไซโกต ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นเอมบริโอ ส่วนอีกนิวเคลียสหนึ่งจะเข้าผสมกับ polar nuclei เกิดเป็นเอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อสะสมอาหารสำหรับใช้ในการเจริญเติบโตระยะแรกของเอมบริโอเป็นต้นกล้า หลังจากผ่านกระบวนการปฏิสนธิแล้ว รังไข่จะเจริญพัฒนาไปเป็นผล ส่วนออวูลจะเจริญไปเป็นเมล็ดนั่นเอง ดังนั้น ความหมายของผลในทางพฤกษศาสตร์ก็คือ รังไข่ที่เจริญเปลี่ยนแปลงไป หลังการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ภายในออวูลนั่นเอง และเราเรียกผลที่เจริญมาจากส่วนของรังไข่เพียงอย่างเดียวนี้ว่า ผลแท้ หรือ True Fruit แต่ผลของพืชบางชนิดจะมีส่วนอื่นๆของดอกเจริญร่วมขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของผลด้วย เช่น ฐานดอก ใบประดับ กลีบเลี้ยง เราเรียกผลเหล่านี้ว่า ผลเทียม หรือ false fruit หรือ accessory fruit เช่น ผลแอปเปิล ฝรั่ง ชมพู่ ซึ่งจะมีส่วนของฐานดอกเจริญขึ้นมา หุ้มส่วนของผนังรังไข่ด้วย ผลแก้วมังกรก็เป็นผลเทียมเช่นเดียวกัน จากภาพดอกและผลแก้วมังกร นักเรียนทราบหรือไม่ว่า มีส่วนใดของดอกนอกจากรังไข่ที่เจริญร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผลแก้วมังกรด้วย ส่วนนั้นก็คือ ฐานดอกและใบประดับนั่นเอง นักเรียนหลายคนคงเคยรับประทานผลไม้บางชนิดที่ไม่มีเมล็ดกันมาบ้างแล้ว เช่น กล้วย และองุ่นไร้เมล็ด ผลของพืชทั้งสองชนิดนี้เป็นตัวอย่างของผลที่เราเรียกว่า ผลลม หรือ Parthenocarpic fruit ซึ่งเป็นผลที่เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากรังไข่ที่ไม่ได้ผ่านการปฏิสนธิ หรือมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น แต่โอวุลไม่เจริญและพัฒนาต่อไปเป็นเมล็ด โดยทั่วไปแล้วผลแท้มีส่วนประกอบที่สำคัญสองส่วนด้วยกันคือ ส่วนของผนังผล หรือที่เรียกว่า pericarp และเมล็ด และจากที่นักเรียนได้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่า ผลแท้นั้นเจริญและเปลี่ยนแปลงมาจากรังไข่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้น ผนังผลก็คือส่วนที่เจริญมาจากผนังรังไข่ และห่อหุ้มเมล็ดไว้ภายในนั่นเอง ผนังผลอาจแบ่งออกได้เป็นสามชั้นด้วยกันคือ ผนังผลชั้นนอก หรือเรียกว่า exocarp หรือ epicarp ถัดเข้าไปเป็นผนังผลชั้นกลาง หรือ mesocarp ส่วนชั้นในสุดซึ่งอยู่ติดกับเมล็ด เรียกว่าผนังผลชั้นใน หรือ endocarp ดังนั้นผลมะม่วงที่เห็นในภาพนี้จึงเป็นตัวอย่างหนึ่งของผลที่ส่วนของผนังผลสามารถแยกให้เห็นเป็นสามชั้นชัดเจน เปลือกมะม่วงที่บางและเหนียวคือส่วนของผนังผลชั้นนอก เนื้อมะม่วงคือผนังผลชั้นกลาง และส่วนที่มีลักษณะหนาเหนียวและแข็ง ซึ่งหุ้มเมล็ดไว้นี้คือ ผนังผลชั้นใน ผนังผลของพืชบางชนิดอาจแยกเป็นชั้นต่างๆได้อย่างชัดเจน ครบทั้งสามชั้น เช่น ผลของมะม่วง มะดัน หมาก แต่ในพืชบางชนิด ผนังผลแต่ละชั้นอาจไม่สามารถแยกออกจากกันให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน เช่น ผลมะเขือเทศ องุ่น และตะขบ ซึ่งผนังผลของพืชทั้งสามชนิดนี้ประกอบด้วย ส่วนผนังผลชั้นนอกที่เป็นเปลือก มีลักษณะบางเหนียว ส่วนผนังผลชั้นกลางและผนังผลชั้นในที่เป็นส่วนเนื้อ ซึ่งนุ่ม ฉ่ำน้ำ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ คราวนี้มาดูส่วนผลของพืชในกลุ่มของหญ้าบ้าง อย่างเช่น ข้าวและข้าวโพด จะมีผนังผลบางและเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันกับส่วนของเปลือกเมล็ด หรือ seed coat ซึ่งไม่สามารถแยกออกเป็นชั้นๆได้ นอกจากนี้ ผนังผลแต่ละชั้นยังมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยทั่วไป ผนังผลชั้นนอกมักมีลักษณะบางและเหนียว ผนังผลชั้นกลางมักจะเป็นเนื้อนุ่ม ส่วนผนังผลชั้นในมีทั้งลักษณะที่เป็นเนื้อนุ่ม เหนียว หรือแข็ง เราลองมาดูตัวอย่างผลของพืชต่อไปนี้พร้อมๆกันว่า ผลแต่ละชนิดนั้นมีลักษณะของผนังผลแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ผลของพุทราผนังผลแบ่งเป็นสามชั้นชัดเจน ส่วนที่เป็นเปลือกเขียวคือผนังผลชั้นนอก ซึ่งบางและเหนียว ผนังผลชั้นกลางคือส่วนที่เป็นเนื้อสีขาว ส่วนผนังชั้นในแข็ง ผลมะพร้าวก็มีจำนวนชั้นและลักษณะของผนังผลชั้นนอกและชั้นใน เช่นเดียวกันกับในผลพุทราแต่ผนังผลชั้นกลางของมะพร้าวจะมีลักษณะเป็นเส้นใยที่เราเรียกกันว่าใยมะพร้าว นักเรียนบอกได้หรือไม่ว่าส่วนที่เรียกว่ากะลามะพร้าวนั้นเป็นผนังผลชั้นใด คำตอบก็คือผนังผลชั้นในนั่นเอง คราวนี้มาดูที่ผลเงาะกันบ้าง ผลเงาะนั้นส่วนที่เรียกว่าเปลือกคือผนังผลทั้งหมดซึ่งแบ่งเป็นสามชั้นคือผนังผลชั้นนอกคือส่วนของเปลือกที่มีลักษณะหนาเหนียวมีขน ผนังผลชั้นกลางคือส่วนที่เป็นเนื้อหนาสีขาวและผนังผลชั้นในคือผิวด้านในของเปลือกซึ่งมีลักษณะบางเหนียวและมีสีขาว ส่วนเนื้อเงาะที่เรารับประทานกันนั้นแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ส่วนที่เจริญมาจากผนังรังไข่แต่เจริญมาจากเปลือกเมล็ดหรือซีดโค้ทและเราเรียกส่วนของเนื้อที่หุ้มอยู่รอบนอกเมล็ดนี้ว่าเยื่อหุ้มเมล็ดหรือแอริล เยื่อหุ้มเมล็ดนั้นอาจเจริญมาจากส่วนของเปลือกเมล็ด ขั้วเมล็ด หรือไฮลัม ก้านออวุล หรือฟันนิคิวลัสก็ได้ ซึ่งเราสามารถบอกได้ว่าเยื่อหุ้มเมล็ดน่าจะเจริญมาจากส่วนใดได้ โดยการสังเกตว่าถ้าเยื่อหุ้มเมล็ดนั้นไม่สามารถแยกหรือหลุดล่อนออกจากเปลือกเมล็ดได้ นั่นแสดงว่าเยื่อหุ้มเมล็ดนั้นเจริญมาจากส่วนของเปลือกเมล็ด เช่น เนื้อเงาะและมังคุด แต่หากเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดสามารถแยกหรือหลุดล่อนออกจากเปลือกเมล็ดได้ เยื่อหุ้มเมล็ดนั้นมักเจริญมาจากส่วนของขั้วเมล็ดหรือก้านออวูล เช่น เนื้อลำไย และลิ้นจี่ เราลองมาทดสอบความเข้าใจกันดู ระหว่างเนื้อของผลลองกองกับทุเรียน นักเรียนคิดว่าเนื้อของผลอะไรที่เจริญมาจากส่วนของเปลือกเมล็ด คำตอบก็คือ เนื้อของผลลองกอง ต่อไปเรามาทบทวนความรู้ในเรื่องส่วนประกอบของผลจากการตอบคำถามข้อนี้ นักเรียนคิดว่าผลส้มโอมีส่วนประกอบอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ผลส้มโอประกอบด้วยส่วนผนังผลและเมล็ด โดยผนังผลแบ่งเป็นสามชั้น คือผนังผลชั้นนอกเป็นส่วนของเปลือกที่หนา เหนียว สีเขียว และหากสังเกตให้ดีจะเห็นว่ามีต่อมน้ำมันกระจายอยู่ทั่วที่ผิวเปลือกด้านนอกด้วย ถัดเข้าไปคือ ผนังผลชั้นกลาง มีลักษณะเป็นเยื่อสีขาว คล้ายฟองน้ำ และผนังผลชั้นในมีลักษณะเป็นเนื้อนุ่ม ประกอบด้วยถุงน้ำเล็กๆจำนวนมาก ลักษณะของผลแบบนี้เป็นลักษณะเฉพาะที่พบได้ในพืชกลุ่มส้ม เช่น ส้มชนิดต่างๆ มะนาว และมะกรูด จากผลของพืชทั้งสิบชนิดนี้ หากนักเรียนจะจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆ จะจัดได้เป็นกี่กลุ่ม อะไรบ้าง นักเรียนแต่ละคนอาจจะจัดกลุ่มผลของพืชเหล่านี้ได้แตกต่างกันออกไป บางคนอาจแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มที่มีหนึ่งเมล็ด และกลุ่มที่มีมากกว่าหนึ่งเมล็ด หรือบางคนอาจแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มที่เป็นผลขนาดเล็ก กลุ่มผลขนาดกลาง และกลุ่มผลขนาดใหญ่ ดังนั้น การจัดกลุ่มแต่ละแบบจึงขึ้นกับเกณฑ์ที่เลือกใช้ และเกณฑ์หนึ่งที่นักพฤกษศาสตร์ใช้ในการจัดชนิดของผลก็คือ การจัดแบ่งชนิดของผลตามกำเนิดหรือที่มาของผล ซึ่งแบ่งผลได้เป็นสามกลุ่มคือ ผลเดี่ยว หรือ simple fruit ผลกลุ่ม หรือ aggregate fruit และผลรวม หรือ multiple fruit ผลเดี่ยว คือผลที่เจริญมาจากรังไข่ของดอกหนึ่งดอก ที่มีเกสรเพศเมียเพียงหนึ่งอัน ซึ่งดอกหนึ่งดอกนั้นอาจเป็นดอกเดี่ยว เช่น ตะขบ หรือดอกช่อที่รังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกเจริญเป็นผลเดี่ยว แต่ละผลแยกกันเป็นอิสระ อย่างเช่น มะม่วง ผลกลุ่ม คือผลที่เจริญมาจากรังไข่ของดอกหนึ่งดอกที่มีเกสรเพศเมียมากกว่าหนึ่งอัน โดยรังไข่แต่ละอันเจริญเป็นผลย่อย แต่ละผลติดอยู่บนฐานดอกเดียวกัน ผลย่อยแต่ละผลนั้นอาจเบียดแน่นชิดกันจนดูคล้ายเป็นผลหนึ่งผล เช่น ผลน้อยหน่า หรือแยกกันเป็นผลย่อยๆชัดเจน เช่นผลจำปา ผลรวม คือผลที่เจริญมาจากรังไข่ของดอกย่อยในช่อดอก โดยขณะที่เจริญเป็นผลนั้น รังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกอาจเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน หรือเบียดชิดกันมาก จนมองดูคล้ายผลหนึ่งผล อย่างเช่น ผลยอ สับปะรด ขนุน และหม่อน เราลองมาทบทวนความเข้าใจในเรื่องชนิดของผลกันสักข้อ นักเรียนคิดว่าผลองุ่นจัดเป็นผลชนิดใด คำตอบก็คือ ผลเดี่ยว หากนักเรียนคนใดตอบไม่ถูกต้อง เรามาทำความเข้าใจกันอีกครั้งไปพร้อมๆกัน จากภาพเราจะเห็นว่าดอกองุ่นนั้นเป็นดอกช่อ และดอกย่อยแต่ละดอกนั้นเป็นดอกที่มีเกสรเพศเมียเพียงหนึ่งอันเท่านั้น ดังนั้นองุ่นไม่ใช่ผลกลุ่มอย่างแน่นอน และเมื่อนักเรียนพิจารณาต่อไปที่ผลองุ่นทั้งช่อ จะเห็นว่าผลองุ่นแต่ละผลนั้นเจริญมาจากรังไข่ของดอกย่อยเพียงหนึ่งดอก และแต่ละผลแยกกันเป็นอิสระ จึงไม่ใช่ผลรวมเช่นกัน เพียงแต่ผลแต่ละผลติดอยู่บนแกนช่อดอกเดียวกัน ในทางพฤกษศาสตร์นอกจากจะแบ่งชนิดของผลตามกำเนิด หรือที่มาของผลดังกล่าวไปแล้วข้างต้นนั้น ยังมีการแบ่งชนิดของผล โดยพิจารณาจากลักษณะของตัวผลเอง แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือ ผลที่มีเนื้อ หรือ fleshy fruits และผลแห้ง หรือ dry fruits หากพิจารณาตัวอย่างผลในภาพจะเห็นว่าผลมีเนื้อคือผลที่ผนังผลมีลักษณะอวบน้ำ ส่วนผลแห้งคือผลที่เมื่อเจริญเต็มที่แล้วผนังผลแห้งไม่มีเนื้อนุ่ม ทั้งผลมีเนื้อและผลแห้งยังแบ่งเป็นแบบย่อยๆได้อีกหลายแบบด้วยกัน ตัวอย่างของผลมีเนื้อแบบต่างๆ เช่น ผลแบบผนังผลชั้นในแข็ง ผลมีเนื้อหนึ่งถึงหลายเมล็ด ผลแบบผนังผลชั้นในแยกเป็นกลีบ หรือผลแบบผลส้ม ผลเปลือกเหนียว หรือผลแบบแตง ผลเทียมเนื้อนุ่ม หรือผลแบบแอปเปิล ส่วนผลแห้งนั้นแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆด้วยกันคือ ผลแห้งแก่แล้วแตก และผลแห้งแก่แล้วไม่แตก สำหรับผลแห้งแก่แล้วแตกนั้นเป็นผลแห้งที่เมื่อผลแก่แล้วผนังผลจะแตกหรือแยกออกทำให้เมล็ดกระจายออกไปจากผล ซึ่งยังมีการแบ่งเป็นแบบย่อยๆอีกหลายแบบเช่น ผลแห้งแตกแนวเดียว ผลแห้งแตกสองแนว หรือเรียกว่าฝักแบบถั่ว ฝักหักข้อ และผลแห้งแตกกลางภู ส่วนผลแห้งแก่แล้วไม่แตก เป็นผลแห้งที่เมื่อผลแก่แล้ว ผนังผลไม่แตกออกแบ่งเป็นหลายแบบเช่นกัน อย่างเช่น ผลเปลือกแข็งเมล็ดเดียว ผลแห้งเมล็ดติด หรือผลธัญพืช ผลแห้งเมล็ดล่อน และผลแห้งเมล็ดล่อน ปลายมีระยาง นอกจากนี้ยังมีผลของพืชบางชนิดที่เป็นผลแห้งแก่แล้วไม่แตก ที่มีส่วนผนังผลหรือกลีบเลี้ยงเจริญแผ่ออกไปเป็นปีก ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญประการหนึ่งของพืชที่อาศัยลมในการแพร่กระจายพันธุ์ ตัวอย่างผลของพืชชนิดต่างๆที่นำมาแสดงนี้เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ยังมีพืชอีกมากมาย ซึ่งแต่ละชนิดก็มีความหลากหลายของลักษณะผลที่แตกต่างกันไป ดังนั้น หากนักเรียนเห็นผลของพืชที่นักเรียนไม่รู้จักมาก่อนเลย แต่ต้องการทราบว่าผลของพืชนี้เป็นผลชนิดใด ส่วนประกอบของผลมีอะไรบ้าง สิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ก็คือ ความเข้าใจในเรื่องกระบวนการเกิดผล และการรู้จักส่วนประกอบชั้นต่างๆของดอกเป็นอย่างดี โดยการหมั่นศึกษาจากตัวอย่างของจริงให้มาก ก็จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ง่ายขึ้น